มุกดาใจฟูแฟนคลับ จัด birthday วันเกิดล่วงหน้า ยี่สิบแปด ปี ล่าสุดสาวมุกดานรินทร์รัก นางเอกสาวสุดฮอต คู่จิ้น สุดฟิน กับหนุ่มเข้มหัสวีร์ โดยล่าสุดได้อัปเดต การไปทำบุญร่วมกับแฟนคลับ พร้อมทั้งถ่ายให้เห็นบรรยากาศมากมาย ที่แฟนคลับมารวมตัวกัน โดยวันนี้สาวมุกดาและแฟนคลับได้มาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ The Bangkok School for the Blind ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นการมาทำบุญร่วมกัน ซึ่งดูอิ่มบุญ อิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยทุกคนก็ได้มาธีม สีขาวครีมเหมือนกัน ยิ่งทำให้ดูถึงความรักและความใส่ใจของทั้งเมนอย่างสาวมุกดาและแฟนคลับจริงๆค่ะ โดยการมาทำบุญวันนี้มาร่วมฉลองวันเกิดให้กับสาวมุกดานรินทร์รัก ซึ่งเกิดในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือปีนี้อายุครบ ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะ โดยแฟนคลับก็จัดงานได้อย่างน่ารัก มีทั้งลูกโป่ง เอช บี ดี มุก และมีภาพ standee ของสาวมุกดานรินทร์รักมากมาย ซึ่งงานนี้แฟนคลับใจฟูอย่างมากเลยทีเดียว รวมไปถึงสาวมุกดาก็มีความสุขที่แฟนคลับจัดเลี้ยงและส่งของขวัญให้รัวๆ แบบนี้แหละค่ะจึงทำให้สาวมุกดารักทุกคนมากๆ และทุกคนเองก็ต่างตกหลุมรักสาวมุกดาในความใส่ใจ วันเกิดสุดพิเศษของสาวมุกดาก็ยังมาใช้เวลาร่วมกับแฟนคลับเลยค่ะ ว่าแต่ได้นัดหนุ่มเข้มหัสวีร์มาฉลองวันเกิดร่วมกันหรือยังคะ รอชมในวันเกิดปีนี้ได้เลย มั่นใจว่าหนุ่มเข้มต้องไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ มาร่วมสุขสันต์วันเกิด และอวยพรวันเกิดให้กับสาวมุกดานรินทร์รัก คนสวยคนดีคนเดิมของเรากันด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า